มีผู้ถามมาว่าทำสมาธิแล้วก็ไม่เคยสงบเลยครับมีแต่ความสงบและความมืด ความจริงก็ยังดีนะไอ้การที่เราทำสมาธิเนี่ยก็คือเราฝึกสตินะ จะใช้อะไรเป็นองค์ที่เรียกว่าการภาวนาก็ใช้สติกำหนดนะจนกระทั่งเกิดสมาธิ นะ ไม่เคยเห็นนิมิตเลยก็ดีดิเมื่อสติเกิดสมาธิมันก็เกิดความสงบก็คือความสงบระงับเป็นสมถะ ไม่เคยเห็นนิมิตเลย คนที่เป็นนี่เห็นนิมิตเนี่ยยังเป็นคนที่ไม่สงบบางทีสมาธิอ่อนๆแค่นั้นเองนั่นแหละ นะก็เป็นภาพเป็นอะไรเหมือนกับคนที่ว่าพอเจริญสติเข้าฝึกสมาธิแล้วมีแต่ความฟุ้งซ่าน เห็นไหมจิตนั้นไม่ประกอบราคะ เมื่อเราฝึกสติเข้าเราก็เห็นราคะ นะเห็นโทสะเห็นโมหะเห็นความหดหู่ฟุ้งซ่าน บางทีก็เห็นนิมิต บางทีก็ จิตก็สงบนิ่งจิตดิ่งจิตว่างจิตวางจิตดิ่งจิตนิ่งเฉยๆเนี่ย มันเป็นผลแห่งการเจริญ ที่มันเกิดอย่างนี้ก็เพราะว่าผลของเราเคยทำมาเนี่ย ถ้าเราเป็นพวกราคะจริตเนี่ยเมื่อเราเจริญสติเจริญสมาธิแล้วเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ราคะถ้าเป็นโทสะ จริตก็มันก็จะเห็นโทสะเกิดขึ้น นะ แต่คนเจริญแบบความหลงมาหลงโน่นหลงนี่มากๆมันก็จะเกิดเป็นโมหะ คราวนี้ไอ้นิมิตเนี่ย มันก็มีนิมิตนอกตัวกันในตัวอีกแหละอย่างพวกที่กำหนดดวงแก้วหรือองค์พระเป็นอารมณ์ก็มาเห็นนิมิตในตัว นิมิตนอกตัว บางคนที่เขาเจริญอโลกสิณมาเขาก็เห็นเป็นนิมิตอย่างนี้แต่ไอ้นิมิตแบบเหมือนกับว่าไอ้เทวบุตรมารแล้วก็อย่าไปเห็นมันเลยนะมันหลอกลวงมันเป็นวิปัสสนูกิเลสถ้าเราเจริญวิปัสสนา เพราะนั้นถ้าเราเจริญวิปัสสนาแล้วจะเพื่อจะทำนิพพานให้แจ้งแล้วเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเห็นหรอกไอ้นิมิตพวกนี้ ถือว่ามันทำให้เกิดการไปติดยึด นะแบบว่าเป็นนิมิตภายนอกนิมิตภายในก็ช่าง ซึ่งอยู่ภายในก็เป็นอัตตาตัวตนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีสติสัมปชัญญะทำลายความยินดีร้ายเรื่อยไป นะถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ไปนิพพานนะแต่ถ้าเราเจริญสติ เพื่อให้เกิดสมาธิอยากจะเห็นนิมิตนะ ไอ้นั่นมันเป็นในพวกที่ว่าผลของการกระทำของแต่ละบุคคลเนี่ย ถ้าอยากจะเห็นนิมิตเนี่ย มันไม่ยากหรอกนะฝึกกสิณเข้าลองเอาดูดวงอาทิตย์ยามเช้าสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็หลับตาเดี๋ยวหรือ มองปุ๊บแล้วก็หลับตาเลยหรือหันไปทางอื่นจะเห็นมันดวงขึ้นมา แต่ถ้าสติของเราดีๆอยู่กับไอ้สิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งจิตเราไปรวม เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะก็คราวนี้มันก็จะติดอยู่เข้าไปถึงจิตเลย นะไอ้เรื่องที่จะไปนั่งเห็นโน่นเห็นนี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งทั้งนั้น คนที่มีวาสนาทำทิพย์จักษุมาก็จะเห็น มีครูบาอาจารย์แนะนำ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเพื่ออยากเห็นนิมิตหรอกขนาดนั้น เห็นแต่ความสงบและความมืดก็ยังดียังเห็นความมืดอย่าง ข้าพเจ้าเองเคยปฏิบัติมาสมัยก่อนเนี่ยให้นึกถึงเจดีย์สีขาวก็ไม่ออกสีดำก็ไม่ออกมืดยังนึกไม่ออกเลยสว่างก็นึกไม่ออก ความว่ามันถึงที่สุดทุกข์มันนึกอะไรไม่ได้ เหมือนคนจะวิปลาส นี่มันไม่หนักกว่า พอเรามาเจอวิปัสสนาเข้ามีสติสัมปชัญญะแล้วเจอทางดับทุกข์เข้าไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็น เราไม่ได้ไปสนใจเลยมืดมืดสว่างเสวิง นิมิตเกิดมาก็ไม่อยากจะเชื่อถือมัน ก็ขอให้เข้าใจว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปเห็นนิมิตหรอก เห็นความสงบก็ดีแล้วถ้าเราทำแค่สมาธิขอให้ใจสงบไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเห็นทุกข์แล้วเราจะไปนิพพานได้เจริญสติสัมปชัญญะเจริญวิปัสสนาช่วยด้วย นะสติปัฏฐานสี่ นะ หัวข้อใดหัวข้อหนึ่งทำไปเนืองๆชั่วชีวิต เราก็จะเห็นเองเดี๋ยวจิตรักประกอบราคะจิตประกอบโทสะจิตประกอบโมหะจิตหุดโหจิตฟุ้งซ่านจิตเป็น สมาธิ นะจิตเป็นฌานจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้นอะไรมันก็เป็นไปตามลำดับเราก็ทำไปเรื่อยๆชั่วชีวิตเนี่ย